เอาละวันนี้หรือว่าสัปดาห์ก่อนเนี่ยมันมีเรื่องอะไรกันทุกคนมัน มันหนักหนาขนาดนั้นเลยเหรอ เรื่องที่แบบว่าเรื่องดราม่า เป็นมันเป็นดราม่าได้เปล่าวะเอาเราจะไม่พูดถึงสตรีมเมอร์นะเพราะว่าสตรีมเมอร์เนี่ยก็จะมีวันเล่นแล้วก็จะมีวันเลิกเล่นถูกต้องว่าเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าเราจะต้องแบบทำงานหารายได้ใช่ไหมครับผมเออเรื่องกระแสเกมก็เป็นหนึ่งในทางเลือกที่ดีนะครับผมจะไม่ปฏิเสธเลยว่าถ้าแล็กไม่จ้างแล้วผมจะเล่นไหมก็มีสิทธิ์ที่จะเลิกสูงเหมือนกันแต่ว่าถ้าผมเลิกไปตอนนี้ก็แม่งไม่มีเกมไหนที่จะรองรับเหมือนกันนั่นแหละ <laughs> ถึงเขาจะจ้างหรือไม่จ้างผมก็ยังเล่นอยู่เพราะเกมมันก็สนุกนะผมผมก็ยังรู้สึกสนุกอยู่ อ่ะคือประเด็นคือ เวลามันมีคนเลิกอ่ะคุณสังเกตปะทำไมมันถึงเกิดดราม่ามันจะมีคนที่ประมาณแบบพอเลิกแล้วอ่ะจะต้องบอกให้กับชาวบ้านรู้ที่ทำไมเราถึงเลิกเนี่ยเพราะว่าอะไรออกกิจสองทุ่มแม่งเยอะนู่นนี่นั่นเหตุผลแม่งมีร้อยแปดแล้วพอมีฝ่ายที่บอกเหตุผลแล้วก็จะมีฝ่ายหนึ่งขึ้นมา บอกว่าเฮ้ยขอคิดต่างหน่อยนะเออเหตุผลที่ เออขอคิดต่างเรื่องกิจสองทุ่มนะจริงๆมันก็มีแบบเอออันนี้เราไม่ต้องลงก็ได้นะอันนี้เราลงอย่างเดียวก็ได้นะอะไรประมาณเนี้ยเออหรือว่าถ้าเราไม่ลงแล้วตัวเราอาจจะแบบตามแค่นิดเดียวก็ไม่เป็นไรนี่ใช่ไหมเออมันก็เลยเป็นเรื่องดราม่าตีกันขึ้นมานะครับแต่จริงๆแล้วผมมองว่าไอ้เรื่องเรื่องเรื่องเลิกเนี่ย เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี มันมีทุกเกมเว้ยเพราะว่า ลองคิดดูดิไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ พี ซี หรือว่าเกมไหนก็ตามอ่ะมันต้องมีคนเลิกอยู่แล้วเว้ยใช่ปะ เออมันมันอยู่ที่ว่าเราจะเบื่อมันหรือเปล่านี่คือประเด็นหลักเลยเว้ยมันอยู่ที่ว่าเราเบื่อกับมันหรือเปล่ามากกว่าเออต้องบอกว่าไงถ้าเรารับมันไม่ได้ตั้งแต่แรกอ่ะเราก็คงไม่เล่นมันแล้วใช่ปะแต่เพราะว่าเราเบื่อนั่นแหละเราแค่เอ่ออาจจะหาเหตุผลมารองรับคนเหล่านี้ไม่ใช่คน loser นะเออไม่ใช่คน loser ทำให้ตัวเองสบายใจเวลาเลิกอ่ะมันก็จะรู้สึกแย่อย่างผมก็จะรู้สึกเสียดายแต่พอมันมีเหตุผลรองรับมาทับถมแล้วมันมีคนที่เห็นด้วยแล้วก็มาคิดเหมือนกับเราเราจะรู้สึกสบายใจเวลาที่เราจะ move on ต่อไปได้เหมือนเป็นคนให้ให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ปะแต่ว่ามันก็มีคนที่ เห็นต่างคือแบบจะเลิกก็เลิกไปมึงไม่ต้องมาบอกดิวะเหมือนพิมพ์แบบเนี้ยมันจะทำให้คนคิดเว้ยไม่ใช่จริงๆก็จะมีคนเล่นอยู่แล้วก็สนุกอยู่แต่เอาจริงๆในในส่วนของตรงผมอะผมก็เห็นด้วยถ้าเป็นเป็นของคนวัยทำงานว่ามันก็ต้องต้องเลือกว่าสิ่งที่เราต้องทำอะไรสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของครอบครัวหรือว่างานใช่ปะแต่ว่าถ้าเราแบบมองกลับกันแล้วหรือว่าแบบมองเป็นกลางถ้าแบบเรารับมันไม่ได้แต่แรกอะไรอย่างเงี้ยเราก็คงไม่เล่นมันตั้งแต่แรกเพราะว่า คือเส้นทางมันจริงๆอ่ะในการเล่นอ่ะมันมันไม่ใช่มีเส้นทางเดียวที่เราจะเลิกอ่ะไม่มีตั้งหลายอย่างใช่ปะ อ่ะบางอันเว้นได้บางอันเราไม่ต้องทำก็ได้อย่าง arena ได้ courage มาอย่างเงี้ยเอาไปอัพถามว่าคุ้มค่ามากแค่ไหนมันก็ไม่ได้คุ้มค่าทีนี้เราหยุดวันพุธไปอ่ะหนึ่งและเราตัดเรื่อง arena ไปวันศุกร์เนี่ยจริงอ่ะมันมีแค่กินอาหารหรือว่าตอนนี้มันไม่มีละก็ตัดออกไปก็ได้ทีนี้เราก็จะได้หยุดสองวันในเกมนี้หรือว่าไอ้ team challenge อันเนี้ยเรา auto ก็ได้แล้วเว้ยนะปัจจุบันน่ะลงแบบหนึ่งดาวสองดาวสามดาวเรา Auto ก็ได้ในเอ่อใน Extreme ในวันพุธหรือว่าวันศุกร์ทีนี้ก็จะมีกิจที่สำคัญที่สุดก็คือ วันอังคารวันพฤหัสเสาร์และก็อาทิตย์ไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยถ้าคุณไม่ว่างอ่ะ Guild League มันมีห้องรอง ถูกต้องปะห้องรองเนี่ยเข้ากี่คนก็ได้ อันนี้ผมมองแบบเป็นกลางนะ แค่อยากจะพูดให้ให้ฟังเฉยๆเพราะว่า อ่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเวลาที่ผมไม่ว่างอ่ะ คุณก็เข้าอยู่สนามรองเฮ้ยแอดเออหัวกิวครับวันนี้ผมไม่ว่างจริง เราอยู่สนามรองได้ไหมแต่แบบปล่อย auto เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรคุณ เพราะว่าสนามรองอ่ะมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย เพราะว่า เอ่อพวกบอสเนี่ย ถ้าแบบเราโซนได้เออตีบอสได้ ส่ง skill ให้กับสนามหลักใช่ปะแต่ว่าขาดไปคนหนึงสองคนอ่ะเขาก็คงไม่เป็นไรหรอกเออถ้าเราแบบไม่ว่างจริงอ่ะเขาเขาคงไม่มาฆ่าเราหรอกเออหรือ time space อย่างเงี้ยคุณแค่เข้าร่วมแค่รอบเดียวคุณก็ได้รับของแล้ว ไม่ต้องทำอันดับก็ได้ ใช่ปะ Guild Expedition เหมือนกันเหมือนกันเลย คุณแค่เข้าไปร่วม คุณแค่เข้าไปร่วม เข้าไปยืน สักพักนึงมาเตะ เอ เอฟ เค พอ เอ เอฟ เค เสร็จใช่ไหมพอจบกิจคุณอาจจะเอ่อได้ของรางวัลไม่เต็มแต่มันก็ได้นั่นแหละ ก็คือสิ่งที่เราจะสามารถเมินได้ถ้าหากว่าสิ่งที่เราเอ่อไปทำอ่ะมันสำคัญกว่าอันนี้จริงๆ คุณก็ต้องเข้าใจได้ แต่ว่าที่มันเลิกจริงๆอ่ะเพราะว่าเบื่อเว้ยคือเหตุผลจริงๆเลยหรืออาจจะมีเหตุผลอื่นผมก็ไม่รู้แหละ แต่ว่าเวลาเราเลิกอ่ะ ผมเห็นเยอะหลายๆ คนมักจะพิมพ์เหตุผลลงไปในกลุ่ม ซึ่งบางทีมันก็ไม่จำเป็นเลยอ่ะเวลาเวลาคนจะไปขี้อ่ะต้องไปบอกเลยว่าเนี่ยเฮ้ยแม่งกินข้าวอิ่มแล้วบอกกูไปขี้ดีกว่า พอคนแม่งฟังแม่งก็ไม่อยากกินข้าวอ่ะไม่ไม่พาดพิงสตรีมเมอร์อื่นนะ คือผมบอกไปแล้วว่าเอ่อ influ อ่ะเขาเขาเขาเล่นหรือว่าเขาจะเลิกตอนไหนก็ได้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำอยู่อ่ะ สิ่งที่เขาไลฟ์อยู่หรือว่าเขาทำคลิปอยู่อ่ะอาจจะเป็นงานที่สำคัญสำคัญสำหรับเขามากเขาทำไปแล้วแบบมันไม่มีรายได้ที่มากพอก็จะแบกแบกไม่ไหวเข้าใจปะอย่างอย่างผมอย่างเงี้ย ถ้าสมมุติว่า เอ่อผมทำงานทำงานหนึ่งอยู่ แล้วแบบฝืนทำงานไป ผู้คนเรียกร้องให้ทำแต่ว่าสิ่งที่ได้รับมามันไม่คุ้มต่อครอบครัวเราอย่างเงี้ยซึ่งไม่มีใครรู้ เออเราก็จะไม่อยากแบกไว้อยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่า เราไม่ควรไปไปแบบว่าพาดพิงสตรีมเมอร์ท่านอื่นอะทุกคนรู้ไหมว่าทำอาหารอะเวลาเราได้ได้อาหารเยอะๆได้ อี พี เยอะมากเยอะเยอะมากกว่าจานเดียวอยู่แล้วใช่ไหม แต่ลองไปนั่งเปรียบเทียบดูสิว่ามันต่างกันมากแค่ไหนในช่วงเลเวลแปดสิบแทบไม่ได้ต่างกันเลย เพราะฉะนั้นคุณเอาตัวไปยืนเฉยๆมันก็ยังได้เลยนะ <coughs> นั่นแหละเรา ignore มันได้ อาจจะได้เล็กได้น้อยก็แค่เข้าไปร่วมนิดหน่อยอ่ะ กดแค่คลิกเดียวแล้วเราก็ไปทำธุระจบ <coughs> ทางเลือกมันมีไม่ใช่ว่าเราเราไม่ร่วมแล้ว เราแม่งจะแพ้แต่สุดท้ายอ่ะ มันไม่ใช่ประเด็นเว้ยเวลาเราแพ้ <laughs> ประเด็นที่เราแพ้คือเราเติมน้อยกว่า <laughs> เหี้ยจบเลย <laughs> ดังนั้นเราก็ตัดปัญหาตรงนี้ออกไปเลยเว้ยแล้วก็มามองเรื่องความสบายใจว่ามึงเล่นเกมทำไมวะพอเบื่อไม่สนุกก็แค่เลิก ไม่ต้องมีเหตุผลหรอก patch เก้าสิบมาควรจะเลิกเยอะกว่านี้ครับเพราะความห่างของสุลต่านกับสายเติมกลาง ก็ใช่ แต่ผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะ ผมว่าสุลต่านก็ห่างกับเราตั้งแต่ตอนอ่าห้าสิบเจ็ดสิบแปดสิบอยู่แล้วอะผมผมเลยรู้สึกเฉยๆมากเลยคุณ โอ จี แต่ว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลหนึ่งใช่ คือเกมแบบเนี้ยเขาต่างกับเราตั้งแต่แรกแล้วอะลองลองมองเรื่องตอนเวลยี่สิบสองห่างกับเรามาตลอดตอนเวลยี่สิบสองเนี่ยก็สามารถมีสัตว์ tier สิบได้ กวาง tier สิบอย่างเงี้ยที่ระเบิดทีก็คือตายกันกลุ่มเลยใช่ปะเขาก็ชนะกันชนะกับเราตั้งแต่แรกแล้ว แต่ว่าสิ่งที่เราเล่นอยู่คือเราอยากจะเล่นเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเล่นกับ community เล่นกับเพื่อนให้มันสนุกมากกว่า นั่นแหละผมว่านั่นนั่นนั่นคือสิ่งที่เราเล่นตั้งแต่แรกหรือเปล่า เล่นกับเพื่อนตามเพื่อนมาเล่นหรือไม่ก็แบบอยากให้ตัวละครมาพัฒนา ถ้าเราอยากจะเล่นเพื่อชนะเขาอ่ะแค่จำนวนเงินเราก็แพ้แล้ว ถ้าเราอยากจะเล่นเพื่อชนะสิ่งที่เราจะทำได้ดีในเกมณปัจจุบันมีอะไรบ้างก็เป็นเกมพวกฝีมือ Valorant อะไรพวกนั้นอะนะครับ ถ้าสิ่งที่เราจะชนะได้ในเกม เอ็ม เอ็ม โอ พี จี ก็คือความสุขอะเราต้องหาความสุขแล้วก็เล่นให้สนุกแค่นั้นเองนะครับ <coughs> ตอนนี้อยากชนะใจลุงอย่างเดียวสัตว์อยากต่อยลุงมากมึงตีบวกดิ ตีบวกสิบห้านะ ไม่ติดนะโดนนะ แล้วก็ เอ็ม เอ็ม โอ มันจะมีบางเกมที่เป็น non pay to win ไม่มีการเติมเพื่อโหด แต่ว่ามีการซื้อของจากผู้เล่นด้วยกัน แล้วก็เก่งขึ้นอยู่ดีใช่ป่ะ เอ็ม เอ็ม โอ ก็เป็นอย่างนี้แหละ เออ สรุปก็คือ ผมมองว่ามันมันเราสามารถ ignore เรื่องตรงนี้ได้ เราสามารถ ignore เรื่อง อ่าเอาอันนี้ว่ะเราสามารถเมินมันได้ไอกิจกรรมบางกิจกรรม เราต้องมาประเมินว่าเราเราเมินมันได้นะครับ แน่ๆ แล้วเราเสียน้อยเสียมากแค่ไหนก็ช่างมัน เพราะว่าเหตุผลแรกย้อนกลับไปคือทำไมเราถึงต้องมาเมิน เพราะว่าเราไปทำสิ่งที่สำคัญกว่าเกมนั่นก็คุ้มค่ากว่าแล้ว มันก็มันก็มันก็ไม่เป็นไรนี่หว่า <laughs> ก็ไม่เป็นไรนี่หว่า ก็ก็ไปทำแล้วค่อยค่อยมาเล่นกันได้ คนอื่นเขาจะคิดยังไง เราจะเป็น loser เราจะเป็นคนขี้แพ้หรือเปล่าจริงๆไม่ใช่หรอก คุณจะเลิกคุณก็เลิก มันก็แค่เปลี่ยนเกมถอดถอดแผ่นซีดีออกมาแค่นั้น โอเค เรื่องนี้เราก็พูดไปจบเนาะ มีมีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า เออก็พี่ไม่เลิกพี่พี่ก็พูดได้นี่ เพราะว่าพี่ได้งานจ้าง อ้าวเชี่ย คุณไม่รู้ซะแล้วปัญหาของสตรีมเมอร์เดือนแรกอะหลังจากที่โดนจ้างไปแล้วแล้วก็โดนฉีกสัญญาทิ้ง พอเดือนที่สองนี่คือเคว้งเลย จริงๆ ผมจะเลิกตั้งแต่เดือนนั้นก็ได้เว้ย แต่ว่าที่ผมเล่นอยู่คือมันคือความชอบส่วนตัวเว้ย คิดดูผมเล่นเกมนี้ในตอนที่ผมติดสัญญา อาร์ โอ เอ็กซ์ Exclusive ไม่ให้เล่นเกมอื่นอะเชี่ย <laughs> เพราะกูชอบจริงไง อ่ะ เรื่องของ Paladin เนี่ย ถ้าเข้ามาแล้วนะครับ จะมีผลกระทบอะไรกับทุกคนบ้าง Paladin สายแลกเลือดก่อนเลย Paladin สายแลกเลือดเนี่ยเขาคิดว่าจะแจกใบย้ายไหม ผมคิดว่าไม่น่าจะแจกนะ แต่ว่าอาอาจอาจจะห้าสิบห้าสิบแต่ผมเผื่อใจไว้ว่ามันไม่มีแล้วกัน เพราะว่าตอนมองผมก็คิดว่ามันจะมี อ่ะอาสายมาทายเนี่ย ส่วนมากก็จะมีสุลต่านที่เล่นกัน ผมใช้คำว่าสุลต่านเลยนะ มันต้องทำของเยอะมาก ถ้าเป็นคนระดับทั่วไปทำสายมาทายทำได้ปะทำได้นะ ตีแรงแต่ว่าก็ตายง่ายเหมือนกัน ผมเลยไม่ค่อยกังวลอะไรกับคนทั่วไปที่เล่นสายมาทาย แล้วก็ไม่ค่อยน่ากลัวด้วย snipe ยิงแป๊บเดียวก็ร่วง แล้วก็หรือมองต่อยก็ตายได้ อืม เจอ Knight Spiral Pierce ก็สวนได้ อ่า ทีนี้ถ้าเป็นสายมาทายที่สุลต่านเล่นอ่ะ ผมว่ามันจะมีผลกระทบหนักมาก เพราะว่า <coughs> การถ้าถ้านับจาก skill มาทายในตอนที่อยู่ไต้หวันนะ skill มาทายอ่ะมันจะมีอ่ามันจะมี พี วี พี บวกเข้าไปด้วย ซึ่งสุลต่านเนี่ยจะมี พี วี พี เยอะอยู่แล้ว แล้วก็สามารถที่จะบิวตัวเนี่ยให้เลือดมันเยอะโคตรๆได้ ให้เลือดมันเยอะแบบเยอะมาก เพราะว่า Paladin สายมาทายอ่ะทุกคนรู้เนาะมันจะต้องใช้เลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ของตัวเองนะครับในการที่จะต้องอ่าตีแล้วก็คิด damage เข้าไปด้วย ทีนี้เวลาที่เราเขาทำเลือดเนี่ยนะครับแล้วในเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ อ่ะเลือดมันคูณในพวก พี วี พี นะครับยิ่งเขาทำเลือดเขาจะยิ่งอึด และเขาก็จะยิ่งตีแรงเข้าไปด้วย และนี่ยังไม่รวมค่า พี วี พี Damage Reduction ที่เขามีกันด้วย ซึ่งมันจะมีผลกระทบกับคนที่หนึ่งเลย sniper sniper นะครับ เพราะว่ากระทบน่าจะหนักสุดแล้วนะครับ Paladin เนี่ยมีโล่ที่สามารถใส่การ์ดป้องกันโจมตีระยะไกลได้ และส่วนมาก Paladin เนี่ยเขาจะ buff ป้องกันโจมตีระยะไกล เพื่อจะเข้าไปสวนนักธนูให้ได้ เพราะเขาประชิดตัวได้และธนูมีสิทธิ์แพ้สูงมาก นั่นแหละจะมีผลหนักมากสำหรับ sniper ที่เติมไม่ได้เยอะเอา Paladin ลงยากมาก ถ้าเป็นคนทั่วไปนี่หนักเลย ถ้าเจอ Paladin เลยเนี่ยมีแต่วิ่งหนีไม่ได้สวนแน่ๆ อย่าง Knight อย่างเงี้ยเรายังพอสวนได้ใช่ป่ะ เพราะว่า Knight เนี่ยไม่อ่า Knight เนี่ยเขาก็จะทำ damage ทำเลือดไหมอ่าอาจจะมีบ้างทำ crit rate เนี่ยอาจจะมีบ้างแต่ว่า Paladin มันก็จะฉีกออกไป เพราะเขาจะเน้นทั้งเน้นเลือดอะเน้นเลือดก็ได้ damage แล้วอะเออเนี่ยก็จะกระทบเยอะมากเลยนะครับอ่ากิลไหนที่มีสุลต่านแล้วทำมาทายนะครับ ตึงๆเลยเนี่ยมีสิทธิ์โอกาสชนะสูงมาก อันนี้อันนี้มันไม่ได้เป็นผลกระทบที่ร้ายแรงนะ แค่เรามาพูดคุยกันเฉยๆ โอเคปะ เรา <laughs> เราไม่ดราม่านะ โอเค เราแลกเปลี่ยนความคิดกันเนาะเรามาเรื่อง Paladin สนุกสนุกกันบ้างดีกว่าอ่า Paladin อีกอีกอันนึงก็คือ Paladin สาย tank สาย tank เนี่ย ผมมองว่าสายที่เติมน้อยเนี่ยก็สามารถเล่นได้แล้วก็สุลต่านก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกันเอ่อทำเลือดทำถึงเนี่ยมันก็สามารถเล่นได้ทั้งมาทายแล้วก็แท้งแต่ว่าเอ่อสายฟรีเนี่ยนะครับส่วนมากเนี่ยก็ถ้าเล่น Paladin แล้วไม่ได้เล่นแลกเลือดคนก็จะไปเล่น damage อย่าง Concentrate หรือไม่ก็เป็น Holy Cross ซึ่งมันจะไม่ค่อยแรงมากถ้าเอาไป พี วี พี ในตอนหลัง ในตอนแรก Holy Cross โอเคแรงนะครับผมยอมรับเลยว่าโคตรแรง แรงโคตรๆเลยถ้าเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่มีโอกาสเล่น Paladin คุณเล่น Holy Cross แล้วจะ god มาก แต่ว่าในช่วงหลังถ้าแบบเราเล่น Holy Cross ไม่ไหวแล้วเอ่อ Grand Cross นี่ไม่ต้องพูดถึง แล้วก็ Concentrate อ่า Holy กับ Concentrate เนี่ย damage มันมันไม่ค่อยแรงเท่ามาทาย ก็จะโยกไปเป็นสายแท้งทีนี้ผลกระทบก็คือ ถ้าหากว่าไอสายแท้งเนี่ยนะครับมันไปอยู่กับสไนสุลต่านปั๊บเนี่ย ยิ่งเป็นอมตะเลย เออยิ่งจะเป็นอมตะเลยนะครับเราทำแค่เลือด ปั๊บทำให้สไนเนี่ยนะครับยืนได้ชิวๆเลยสไนสุลต่านมีโอซิลิสโหมีอีกหนึ่งชีวิตมี Son of the Earth มีอีกหนึ่งชีวิต มีพระฮิลโอ้โหแล้วถ้าตี้ที่แบบมีทั้ง Paladin อ่า Paladin หนึ่ง Paladin หนึ่งสไนหนึ่งพระสามอย่างเงี้ยคือตี้ที่โคตรโหดเลยนะเว้ยถ้าเป็นพวกแบบ พี วี พี Guild War อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นผลกระทบในเรื่องของ Guild X แล้วก็ Guild League หนักมากเวลาที่ Paladin เข้ามานะครับแต่ว่าในแง่ของความสนุกแล้วเนี่ยผมว่าสนุกมากถ้าทั้งสองกิลนี้มีทั้งสองแบบอย่างที่ผมพูดมาคือแม่งโคตรน่ามัน เออโคตรน่ามันเลยอะ <laughs> เออนั่นแหละนะครับผมแต่ว่า ก็อย่างที่พูดไป สายสายที่เติมน้อยอย่างเราเราเวลาเจอ Paladin สุลต่านแล้วนะครับก็จะรู้สึกอาจอาจจะถอดใจได้แต่ว่าก็ให้มองกลับไปในประโยชน์ตอนต้น stream ที่ผมพูดว่าสุดท้ายก็จะมีคนที่อยู่ในระดับเดียว กับเราอยู่ดีนะครับก็หาความสนุกนะตรงนั้นเอาให้คนที่เขาเติมสู้กัน อืมคล้ายๆ อาร์ เอ็กซ์ นั่นแหละนี่ก็แล้วก็นี่ก็เป็นของ Paladin นะครับมีบทบาทสำคัญมากในเรื่องของ Guild X นะครับผมแล้วก็เอ่อ Guild League มากๆเลยนะครับเออ Paladin ไม่สามารถ devo ให้กับ Paladin ด้วยกันได้นะครับเออถ้าเรื่องบอส Paladin มีผลมากแค่ไหน ผมมองว่าในอาชีพสายสองเนี่ยในอาชีพสายสองนะครับผมมองว่า Paladin เนี่ยเป็นตัวที่ ดี พี เอส ใส่บอสเนี่ยน้อยมากที่สุดเลยนะครับถ้าเทียบกับเอ้ยมีบาดแดนด้วยบาดแดนน่าจะน้อยสุดนะครับรองลงมาก็น่าจะเป็น Paladin อ่าถ้า Paladin ไม่สุลต่านเยอะมากอ่าไม่ไม่สุลต่านจ๋าๆเลยเราก็อาจจะไม่ต้องกังวลเรื่องเรื่องกับ damage ตอนตีบอสมากนะครับเป็นพาราคงไม่ไหวขอเป็นแค่ภาระพอได้ไหมฮะนั่น <laughs> ถือโล่แล้วก็เปิดเดโวเลยไปเลยพี่แล้วกดเดินตามเขานั่นแหละครับสบายใจได้โอเคบ๊ายบายเจอกันครับผมขอบคุณมากมากครับ บ๊ายบายไหนดูซิมีใคร stream บ้าง